บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
มีตัวประกันครับนี่เห็นไหมกุญแจ เดี๋ยวล็อกติดตัวประกันเลยผิดพลาดขึ้นมาปั้นจันยักษ์ปึ้ง เอาให้ติดแบนนี่ก็เขียงเลยนะหนึ่งท่านจะล็อกไว้ที่นี่ เราก็ไขกุญแจช่วยตัวประกันให้ได้เท่านั้นเองกุญแจอยู่นู่นฟากฟ้า
ก็ดูว่าง่ายๆนี่ก็เดินไปหยิบมาไขสิ
มันเดินไม่ได้ครับ
เพราะว่า
น้องขวดนี่แหละกติกาหลักๆเดี๋ยวจับคู่เสร็จครับจะมีเหลือหนึ่งเป็นสามสามคนเนี่ยตัวประกันเนี่ยไว้หนึ่ง สองคนเนี่ยขึ้นไปเจ้าสวนสนุกแบมแบมเนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ย
คู่กันเลยเหรอ
ไปไปหนึ่ง
ขึ้นคนเดียว
แล้วมันมีเชือกนะจับไปให้ได้อยู่ภายในห้าวินาทีแรกก่อนแล้วคุณถึงจะเริ่มไต่ไปหยิบเชือกไม่ไหวล่วงลงมา แตะมือคนที่สองขึ้นไปช่วยได้
อ๋อมีตัวช่วยอีก
หรือจะตัวเก่าขึ้นไปก็ได้ไม่ว่ากัน
วิ่งลงมา
ไขให้ได้
ไขให้ทัน
ไขไม่ทันหนึ่งนาทีสามสิบวินี่ไง แบนแต่แต่
จะแบนเลย
สิริรวมเอาสองครั้ง
สองครั้ง
อ่ามีสองคะแนนเลือกคู่มีผลนะครับหนึ่งสองสามไปเลยครับไปเลยไปเลยอย่าช้าไปเลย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  แตกก่อนแตกก่อน แต่ว่านี่ล็อกล็อกคู่เลยใช่ไหมเรียบร้อย
ล็อกยังล็อกยังล็อกแล้ว
ฟี่โฟฟี่โฟฟี่ฟี่ฟี่ ตกลงตุ๊กกี้
แถมค่ะ
แถมทุกคู่
คนค่ะ
โอ้เหนื่อย
ใครจะเป็นกลุ่มแรกโอเค
ล็อกไว้เลย
เอาละล็อกแล้วหนีไม่ได้ นาทีสามสิบกติกาหลักๆขึ้นไปต้องเอ้ยอะไร
ยังทดสอบทดสอบก่อนว่ามันลื่นเปล่า
ต้องระวังต้องระวังอย่า
เดี๋ยวหลุดมือ
ต้องนาทีสามสิบถึงจะปล่อยได้
อ่า
อ่า
save ไว้ save ไว้
บอกมันได้ไหมอย่าขึ้นสูงนะแม่
อย่าขึ้นสูงนะเท่ง
จับมือนะ
ขึ้นสูง
เล่นเล่นจนได้อะ เล่นจนได้ ทำเป็นเล่น
เลย
มันเสียไปอันเลยเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คุณเป้พร้อม
พร้อมครับ
คุณตุ๊กกี้พร้อมสลับได้ตลอดนะครับพร้อมขึ้นมาเลยครับเอ้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาละ
<laughs>
เย้ อ่า
ได้ไป
เป้
หนึ่ง
หนึ่งครั้งแล้วนะครับได้ไปแล้วครั้งที่สองตุ๊กกี้นะฮะ
ค่ะ
ไอ้เท่ง เอ้า ผม พี่บอกให้ล็อกไว้ให้ล็อกไว้
เอาหนูยังอยู่ตรงนี้
เอา
เอาแล้วเท่ง บอกบอก
บอกกบให้ล็อกเอาไว้ล็อกเอาไว้
เหรอ
ชุ่มไปหมดเลย
พร้อมนะพร้อมนะโอเคคุณหม่ำพร้อมนะคุณเป้พร้อมนะห้าวินาทีแรกเหมือนเดิมนะครับพร้อม ขึ้นเลยครับนับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าเอาละครับหยิบได้ครับเร็วไป ไปเร็ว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  ถอยถอยถอย เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ถอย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  ออกมาออกมาลงเอาละครับออกแค่นิดเดียว
เฉียดเลย
หมดเวลาไปประมาณสามสิบวิพี่ไม่เคยเล่นวัวกระทิงหรือไงฮะ กอดอยู่นั่นน่ะ
มันกำลังมวนอยู่
โอ้โหแต่เฉียดฉิวมากเลยวินาทีสองวินาทีเท่านั้นเองนะได้สองครั้งเลยเรียบร้อย
สองครั้งเลย
โอ้โหคะแนนเต็มเลย
ได้แบบเฉียดอ่ะ
นางเอกมาเป็นตัวประกัน
ภายในหนึ่งนาทีครึ่งถ้าพี่มาก็ตัวใครตัวมันนะ
โอ้โห
ช่วยสิต้องช่วยเนาะ
สุดความสามารถพี่ทำได้
ไปเถอะนะ เนี่ยช้าเนี่ยเราช้าเนี่ยโทษคุณกบช้าช้าเนี่ยเราไม่ขึ้นมาเนี่ยโทษคุณกบโทษที
พี่แดง ทำไง
ช้านะเราเนี่ย
แต่ก็ก็ดีเหมือนกันละคลายความกดดันพี่ไปหน่อย
หนึ่งนาทีสามสิบนะฮะ โอเค
test test ดู
แม่กา show off เลย
สงสัยนางเอกเราจะ พร้อมอยู่ห้าวินาทีก่อนถึงจะเริ่มนะครับพร้อมไปนับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลุย เอา เอาได้เร็ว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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวยาวมานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เอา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 ได้ เอาให้ได้ เอาให้ได้เออเป็นเป็นเป็นระวังระวัง เร็ว เร็ว เร็ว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  เร็ว เร็ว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  เก้าขึ้นขึ้นขึ้นแปดเจ็ด เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
จะได้อยู่แล้วนะ
อะไรอ่ะ เราได้มานานแล้วด้วยอ่ะ
ทำเป็นเล่นนะ
อะไร ไม่ใช่แต่รู้สึกจะช้าตอนไขอ่ะ
เออนี่ต้องสิบวิอ่ะหาแบบเออ
ได้อยู่แล้วอ่ะช่วยน้องเขาไม่ได้
ครั้งที่หนึ่งไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวล็อกเลย
ล็อกเลยเอาตรงนี้จะช่วยช่วยได้มาก
นี่พี่ไม่มีไม่เคย แฟร์
โอเค
แค่นั้นเองอย่าอย่าไอ้เท่งอย่าอย่าไปมองดิเท่ง ห้ามมองห้ามมองเท่งอย่าไปมองมันดิ
ไม่มองแล้วจะเป็นไรหรอ
มันเสียวมองมันจะล่วงอะดิมันจะล่วง
นาทีสามสิบพร้อม อ่าตุ๊กกี้เริ่มก่อนนะครับนับถึงห้าก่อนนะครับพร้อมไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาไปเร็วได้แล้วเอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้ครับ เอาให้ได้เอาให้ได้ครับ เอาเอา เอาเร็วเร็วเร็วเอา ไปเร็วเร็วเอาเร็วไปไป
แท่งอยู่ไหนอะแท่งอยู่ไหนอะ
เขาเอากุญแจไปเล่นอะไรอะล้มขึ้นล้มขึ้นเลยฮะ เอามาให้ได้ดูเวลาดิ
เรามาทำเต็มที่แล้ว
ทำเต็มที่แล้วเต็มที่จริงๆทั้งคู่เลย
ตอนแรกหนูหนูหนูนั่งอยู่บนอันนั้นหนูก็เลื่อนลงมา
ตั้งใจก็ตั้งใจจริง
ก็รู้มาแล้วเราก็เกาะก่อนแน่นดิ
หนูหล่นมาหนูให้น้องขึ้นไปน้องน้องก็หมุนมาไม่ทันเลยอ่ะ
ทีต้นไม้แล้วเกาะได้อย่างกิ้งก่า
ลองลองลอง
ลอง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 แจมา
ทำไมอ่ะ
กุญแจไปแกะกุญแจไปให้เขา
ไว้ทีหลังพี่เรียกก่อนเดี๋ยวผมไปให้ก็ได้
โอเคโอเคโอเค
อย่าเล่นดิเราอย่าเล่นดิ
ขนมได้กุญแจยัง
ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่
โอเคโอเค
อย่าเล่นถ้าอย่าเล่นเอามาต้องเปลี่ยนยังไงเห็นไหมเนี่ย
ทีมคุณกบ
นะคะไม่ได้สักครั้ง
ไม่ได้เลยนะครับ ทีมสุดท้ายนะครับคุณโอ๊ตคุณหน่องครับพร้อมนะครับให้อยู่ได้ห้าวิก่อนนะครับพร้อม นาทีสามสิบไปขึ้นนะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเร็วเร็วไปเร็วไปเลยเร็ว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  เร็ว ไปไปโอ้เร็วไปเร็ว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  เร็ว เเคเคเคขึ้นไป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 ไปได้เอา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 ได้ไปเร็ว เร็วลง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 ขึ้นเลยขึ้นเลยไปไป เร็ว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  โอ้โห เขาเรียกว่าอาศัยช่วงชุลมุนโอ้โหป๊อปมาไขป๊อปมา โอเคเดี๋ยว
แท่งอะไรอ่ะ
เออแท่งมั้ง เออแท่งแหละยืนตรงนี้เออแท่งเอา
ใช่หรือเปล่าล่ะ
ไม่ยืนไม่ยืนตรงนั้นเลย
อ่าโอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ผิดนี่ผิดเหรอแท่ง
ไม่ต้อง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 
ไม่ใช่แท่งแล้วใครอ่ะ
เออแท่งมั้ง
เล่นอีกแล้วแท่ง
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อกี้ปลายเชือกอยู่ตรงโน้นพี่ยืนตรงนี้
ไม่ใช่อ่ะ ลักษณะพิรุธมาจากเนี่ย
เออหนูเพี้ยน
ไม่ร้องไม่ร้อง
ผิดตลอดเลยมัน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 ไม่เคารพเราอะ
มันน่าเคารพอะไรเล่นอย่างเงี้ย
ไม่ร้องไม่ร้องมาร้องทำงานถือว่าทำงานนะทำงานแล้วถ้าครั้งนี้ได้ปุ๊บเสมอกับเป้เลย
ครับเท่งอะไร
เออพี่ทำตลอดไง
จะไปไหน
ไอ้เท่ง เท่ง ไอ้อยู่หลังไหมเนี่ยอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไอ้ เอาไอ้เท่ง ใช้ดิ
นิ่งแล้ว
อยู่เฉยดิ อยู่เฉย
วันก่อนก็ไปกินองุ่นมา ไอ้แท่งไอ้แท่งไอ้แท่งไอ้พี่ทรยศไอ้แท่งแท่งน้องกลัวแล้ว
ไม่มีอะไร
น้องกลัว
มีไหม
ก็ได้จะถือมาทำไม
แล้วเอามาทำไม
ขอพูดสองคำได้ไหม
ก็จะถือเอาไปเก็บ
ไม่เกี่ยวหรอก อ้าวทุกอย่างพร้อมสองคนนะ อ้าวขึ้นเลยครับหนึ่งนาทีสามสิบนะครับนับหนึ่ง สองสาม สี่ ห้าไป เอาได้เอาได้เร็วเร็วเอาได้เอาได้ ไปไปช่วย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 เร็วระวังระวังระวัง ไปเลยเอาเอาเอาได้เอาได้เร็ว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 เอาได้ เอาได้เอาเอา เอาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวอีกทีมาทีมาขึ้นมาไหวเปล่าเอาได้เอาได้ ไปไปเร็ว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  เร็ว เร็วสองคนสองคนสองคนเลยสองคนเลยระวังระวัง เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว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  เร็ว เร็ว
โอ้ไม่ทัน
อ้าวสรุปคะแนน
อ้าวคุณ
ได้มาอีกหนึ่ง
ได้ไปหนึ่งคะแนน
ได้หนึ่งเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะหนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งคะแนนครับ